ในส่วนต่อมาค่ะก็คือภาคที่ 3 ก็คือในส่วนของพิกัดอัตราศุลกากรขาออก ซึ่งในส่วนของขาออกเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 9 ประเภทนะคะแต่เดิมเนี่ยเราต้องเสียภาษีเมื่อเราทำการส่งออกสินค้าทั้ง 9 ประเภทนี้นะคะแต่ในปัจจุบันเนี่ยนะคะภาษีเนี่ยจะถูกเก็บอยู่แค่ 3 ประเภทเท่านั้นนะคะได้แก่ 1 ก็คือหนังโค หนังกระบือนะคะแล้วก็หนังดิบอื่นๆนะคะในปัจจุบันเนี่ยเราเสียอากรขาออกอยู่ที่กิโลกรัมละ4 บาทนะคะของประเภทที่ 2 ค่ะที่เราต้องเสียภาษีเมื่อมีการส่งออกก็คือไม้แปรรูปและของที่ทำด้วยไม้นะคะซึ่งเสียภาษีอยู่ที่ร้อยละ40นะคะและประเภทที่ 3 ค่ะประเภทสุดท้ายก็คือของที่ส่งออกนะคะภายในพื้นที่พัฒนาร่วมไทยมาเลเซียก็คือก๊าซธรรมชาตินะคะปัจจุบันเสียภาษีอยู่ที่ร้อยละ10นะซึ่งเราจะเห็นได้ว่านะคะนอกเหนือจาก 9 ประเภทนี้ถ้าเราทำการส่งออกนะคะนั่นก็แปลว่าผู้ประกอบการไม่ต้องเสียภาษีขาออกค่ะนะคะเพียงแต่ว่าสินค้าตัวนั้นเนี่ยอาจจะติดใบอนุญาตหรือโควต้าอะไรต่างๆเราก็ต้องทำให้ถูกต้องครบถ้วนนะคะทีนี้ของสุดท้ายในภาคที่ 4 ค่ะของในภาคที่4เนี่ยจะเป็นของที่ได้รับการยกเว้นอากรซึ่งประกอบด้วยกันทั้งหมด 19 ประเภทนะคะเริ่มต้นจากประเภทที่ 1 ก็คือของที่ส่งออกหรือของที่ส่งกลับเข้ามาภายใน 1 ปีนั่นแปลว่าเราเคยนำของชิ้นหนึ่งเข้ามาในประเทศเราเสียภาษีนำเข้าแล้วนะคะจากนั้นเนี่ยของชิ้นนี้เราต้องการจะส่งกลับไปนะคะซึ่งเราเรียกว่า re-export การส่งกลับออกไปเนี่ยนะคะเรามีกรอบระยะเวลาก็คือเราจะต้องส่งกลับออกไปภายใน 1 ปีนับจากวันนำเข้านะคะซึ่งจะทำให้เราได้รับการคืนค่าภาษีนำเข้านะคะอันที่2ค่ะก็คือกรณีที่เราส่งของไปซ่อมในต่างประเทศนะคะเราอาจจะเคยสั่งเครื่องจักรมาจากต่างประเทศนะคะนำมาใช้งานอยู่นะในโรงงานของเราหากเครื่องจักรนั้นเสียหรือแม้กระทั่งนะคะเราต้องการอยากจะส่งไปเพื่อปรับเช็คสภาพเครื่องนะคะทำให้เครื่องจักรมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นซึ่งเราจะต้องทำการส่งออกไปต่างประเทศนะคะเงื่อนไขก็คือว่าเราจะต้องนำเครื่องจักรตัวนี้กลับเข้ามานะคะภายใน 1 ปีทีนี้ในส่วนของภาษีที่รับการยกเว้นก็คือว่าในการนำเข้าเครื่องจักรนะกลับมานะคะเราจะไม่ต้องเสียภาษีในส่วนของตัวเครื่องจักรแต่ภาษีที่เราจะต้องเสียก็คือมูลค่าที่ได้จากการซ่อมนะคะจากการที่เราเพิ่มออปชันต่างๆเข้าไปในเครื่องจักรจะต้องถูกนำมาคำนวณภาษีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประเภทที่ 3 ค่ะก็คือของที่นำเข้ามาพร้อมกับตนเป็นการชั่วคราวคำว่าชั่วคราวก็คือนะคะจะนำเข้ามาในประเทศเนี่ยอยู่ได้ไม่เกิน 6 เดือนนะคะมีอยู่ทั้งหมด 9 ประเภทค่ะนะคะ1ก็คือของที่ใช้ในการแสดงละครรวมถึงคอนเสิร์ตต่างๆนะคะที่มีการจัดแสดงในประเทศไทยนะคะซึ่งนะคะของใช้ไม่ว่าจะเป็นชุดเครื่องแต่งกายนะคะอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆของนักแสดง สามารถนำเข้ามาโดยได้รับการยกเว้นอากรขาเข้าและอากรขาออก โดยมีเงื่อนระยะเวลาก็คือว่าสินค้าเหล่านี้เนี่ยนะคะจะต้องอยู่ภายในประเทศไทยไม่เกิน 6 เดือนนะคะส่วนที่2ค่ะก็คือของที่ใช้ในการทดลองทางวิทยาศาสตร์ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่เรานำเข้ามาทดลองในประเทศ เมื่อทดลองเสร็จแล้วเรานำกลับไปนะคะได้รับการยกเว้นอากรด้วยเช่นกันนะคะ3ค่ะในกรณีที่นะคะนักท่องเที่ยวนะคะเดินทางเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นทางบกนะคะทางเรือหรือว่าทางอากาศยานเช่นเครื่องบินส่วนตัวนะคะ ยานพาหนะเหล่านี้สามารถเข้ามาอยู่ในประเทศไทยนะคะไม่เกิน6เดือนแล้วก็จะต้องออกไปจากประเทศเรานะคะ อันที่4ค่ะอุปกรณ์ที่ใช้ในการถ่ายรูปเครื่องบันทึกเสียงต่างๆในกรณีที่เขามาทำข่าวกรณีที่เขามาทำสารคดีต่างๆซึ่งนะคะตากล้องนะคะหรือผู้ถ่ายทำก็จะมีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆซึ่งก็สามารถนำเข้ามาในประเทศและนำกลับไปนะคะภายใน6เดือน5ค่ะก็คือพวกอาวุธปืนต่างๆในกรณีที่ผู้ที่เดินทางเข้ามานะคะมีความประสงค์ที่จะนำอาวุธกระสุนปืนต่างๆนะคะเพื่อมานะคะคุ้มครองนะคะอาจจะเป็นลักษณะของผู้นำประเทศนะคะนักธุรกิจชั้นนำนะคะซึ่งตัวนี้ก็ต้องขออนุญาตกับกรมการปกครองในการนำเข้าอาวุธปืนก่อนนะคะประเภทที่6ค่ะก็คือกรณีที่มีการนำสินค้าเข้ามาแสดงในประเทศไทยนะซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีค่ะอย่างเช่นงานมอเตอร์โชว์รถยนต์ที่นำเข้าจากต่างประเทศสามารถนำมาโชว์ในงานนะคะเพื่อเปิดแสดงให้ประชาชนทั่วไปดูและเมื่อโชว์เสร็จแล้วก็จะต้องส่งกลับไปค่ะนะคะ7ค่ะของที่นำเข้ามาซ่อมในประเทศในกรณีที่ชาวต่างชาติเคยเข้ามาซื้อของในประเทศไทยแล้วเกิดเสียนะคะต้องการจะนำกลับเข้ามาซ่อมนะคะสามารถนำเข้ามาซ่อมได้ค่ะและก็ต้องนำส่งกลับไปค่ะนะคะส่วน8ค่ะสินค้าตัวอย่างนำเข้ามาโชว์นะคะโชว์เสร็จนำกลับค่ะนะคะและ9ค่ะอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือในการสร้างและก็พัฒนาอย่างเช่นการสร้างรถไฟฟ้านะคะการสร้างหรือการทำ สาธารณูปโภคต่างๆที่สำคัญนะคะเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์เหล่านี้นำเข้ามาแล้วก็ต้องนำกลับไปค่ะ4ค่ะในกรณีนะคะเราไปแข่งขัน แล้วเราได้รางวัลเรามีเหรียญตราซึ่งอาจจะเป็นในเรื่องของวงการกีฬาวงการวิชาการนะคะงานศิลปกรรมต่างๆเหรียญรางวัลเหล่านี้ค่ะได้รับการยกเว้นอากรในการนำเข้ามาค่ะนะคะอันที่5ค่ะของใช้ส่วนตัวค่ะนะคะของใช้ส่วนตัวที่เรานำเข้ามาได้นะคะมูลค่าไม่เกิน 20,000 บาทนะคะ6ค่ะในกรณีการย้ายบ้านเรือนนะคะการย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยนะคะเช่นในกรณีของคนไทยไปทำงานอยู่ต่างประเทศต้องการจะย้ายกลับมาในประเทศหรือในกรณีชาวต่างชาตินะคะย้ายภูมิลำเนามาทำงานซึ่งมีสำนักงานใหญ่อยู่ในประเทศไทยนะคะหรือสำนักงานสาขาอยู่ในประเทศไทยนะคะเขาสามารถนำของใช้ส่วนตัวเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยได้นะคะ 7ค่ะก็คือส่วนประกอบของอากาศยานไม่ว่าจะเป็นเรือหรือว่านะคะที่เข้ามาซ่อมหรือสร้างในประเทศเนี่ยนะคะก็ได้รับการยกเว้นอากรรวมถึงน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะที่เติมแล้วก็ปล่อยออกไปต่างประเทศนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีพวกพืชผลนะคะที่มีการปลูกแล้วก็มีภูมิลำเนาอยู่ติดกับนะคะเกาะดอนหรือตลิ่งริมแม่น้ำในประเทศก็ได้รับการยกเว้นอากรด้วยนะคะต่อมาค่ะของที่รับเอกสิทธิ์นะคะตามข้อผูกพันที่ไทยมีกับองค์การสหประชาชาตินั่นก็หมายความว่าผู้ที่รับเอกสิทธิ์ตัวนี้จะได้รับการยกเว้นอากรก็คือสามารถจะนำเข้าสินค้าเข้ามานะคะในประเทศและก็ได้รับการยกเว้นอากรขาเข้าและขาออกนะคะแต่หากว่านะคะ ผู้ได้รับเอกสิทธิ์ตัวนี้โอนสิทธิ์ของสินค้าตัวนี้ไปให้กับผู้ที่ไม่มีสิทธิ์นะคะการชำระภาษีอากรจะเกิดขึ้นทันทีนะคะต่อมาค่ะในเรื่องเกี่ยวกับการบริจาครถยนต์เพื่อการกุศลนะคะในส่วนนี้ได้รับการยกเว้นอากรด้วยนะคะในส่วนของการนำเข้าของที่นำเข้ามาไม่ว่าจะเป็นทางบกหรือทางไปรษณีย์นะคะหรือทางอากาศยานมูลค่าของของที่รับการยกเว้นอากรอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะยุทธภัณฑ์ที่ใช้ทางราชการต้องไปขึ้นทะเบียนกับนะคะ หน่วยงานของรัฐว่าจะมีการนำเข้าอะไรเข้ามาซึ่งในส่วนของตรงนี้ก็จะมีการได้รับการยกเว้นอากรตัวอย่างสินค้ารวมถึงคอนเทนเนอร์ด้วยนะคะนี้กรณีของใช้สำหรับคนพิการนะคะของที่นำเข้ามาใช้ในการประชุมรวมถึงของส่งออกที่นำเข้ามาไม่เกิน2ปีนะคะตัวนี้จะได้รับสิทธิ์ในการยกเว้นอากรขาเข้าและขาออกนะคะสุดท้ายที่เกี่ยวข้องกับผู้ส่งออกก็คือในส่วนของภาชนะที่ใช้ในการบรรจุนะรัดนะคะกันกระแทกนะคะที่นำเข้ามาจะต้องนำส่งกลับไปภายใน1ปีค่ะมิฉะนั้นแล้วไอ้ตัวอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการรัดการมัดการกันกระแทกเนี่ยจะต้องนำมาเสียภาษีนำเข้าค่ะ